ปกติพอเวลาเลือดลดใน Minecraft แน่นอนครับว่าเราต้องกินอาหารเพื่อเพิ่มเลือดใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไม่กินอะไรเลย เราจะอยู่รอดหรือเปล่า ในคลิปนี้เราจะมาพิสูจน์กันครับว่าถ้าไม่กินอาหารเลยแม้แต่ครั้งเดียว เราจะอยู่รอดจนถึงจบเกมไหม Enjoy ครับ โอเค โอ้โห ดูเกิดดิ อ๋อ รู้กันไหมครับว่าในหลอดอาหารเนี่ย มันมีค่าสถานะหนึ่งที่เรียกว่า saturation หรือค่าความอิ่ม เป็นอีก mechanic หนึ่งของความหิวในเกมครับ เอาง่ายๆ อาหารทุกอย่างในเกมจะให้ค่า saturation ที่ต่างกัน บางให้น้อย บางให้มาก พอเวลาเราหิว มันก็จะลดค่า saturation ไปก่อน แล้วค่อยลดหลอดอาหารอีกทีนั่นเอง ที่พูดนี่ไม่ใช่อะไรครับ เพราะไอ้ค่าเนี้ยมันอยู่กับเราตั้งแต่ต้นเกมเลยไง โอเค เริ่มมาผมก็ตัดไม้แล้วก็เดินสำรวจรอบๆ แต่สังเกตอะไรไหมครับ ทำไมต้องใช้ slab คืออย่างนี้ครับ Minecraft มีหลายวิธีที่สามารถลดค่าความหิวได้ เช่นวิ่ง กระโดด ตี ว่ายน้ำ หรือ regen เลือด ช่วงแรกผมเลยอยาก save ให้มากที่สุด เลยใช้ slab แทนการกระโดดนั่นเอง และหลังจากเดินมาโคตรจะนาน ผมก็เจอ lava pool สักที ทีนี้การสร้างประตู Nether ก็เป็นไปได้แล้วครับ แต่ว่าก่อนเราจะสร้างเราต้องมีถังน้ำกันก่อน ผมเลยลงไปสำรวจเหมืองที่อยู่ใกล้ๆ lava pool ครับ เพื่อเราจะเจอเหล็กมา craft นู่นนี่บ้าง oh my god เราห้ามโดน เราโดนยิงนี่คือเราเลือดลดเลยนะ และใช่ครับ อย่างที่บอกไป ถ้าหลอดอาหารเต็มอยู่แล้วโดนตี เราจะเสียเลือด พอเสียเลือดเกมก็จะลดหลอดอาหารเรา แลกกับการฮิวเลือดเราครับ เพราะฉะนั้นผมต้องทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้โดนตี แต่ทุกคนก็รู้ว่านี่ใครอุ้ย oh my god ช่วยด้วย เอาไงเดียเอาไงเดียอ๋อ เดี๋ยวเราขุด ลงไปขุดลงไป นี่นะจะตลบหลังแบบนี้ มันต้องไม่เห็นเราดิ ผมเนี่ย มันไม่เห็นเราใช่ไหม Are you sure? มันเห็น ไปไหนแล้ววะ เนี่ย Oh my god Oh my god เฮ้ย อยู่ไหนเอ้ย โอ้ ผมว่านะ ต้องหลุดว้ายโอ้ยโดนจนได้ กูโดนจนได้ กูโดนจนได้ Oh my god อ้ากูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย what อ่ะตายแล้วมันลดแล้วไงเอ้า Oh my god <laughs> มันลดแล้วว่ะ แย่แล้วทุกคน เรารีเลือดไม่ได้แล้วเนี่ย ผมกัดฟันสำรวจที่นี่ต่อไปครับ แล้วไม่นานก็ เราไม่เจอเหล็กเลยจริงๆหรอ อุ้ยอุ้ยเห็นนะน่ะ มันเห็นกู โอ้ shit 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 โอ้ my god อ้าว นี่พยายามไม่วิ่งอ่ะเนี่ย ไอ้นั่นน่ะโคตรน่าเอาอ่ะโอ้ my god เอาไงดีวะ มันเห็นแล้วปะวะเห็นแล้วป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 ะ เห็นยังอ่ะ เห็นเรายัง โอ้ย โอ้ my god รอดได้ไงเนี่ยอ้าว อ้าวอ้าว อ้าวกูเล่นเหมือนเดิมเลยมั้งเนี่ย What ตอนแรกผมกะว่าจะไม่ทำโล่แล้วนะแต่มันไม่ไหวจริงๆไงเลยจิกเหล็กเอาไปทำโล่สักหน่อยทีนี้ก็ได้เวลาล้างแค้นครับ มา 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 มาสิแค่นั้นแหละ หลังจากได้โล่ชีวิตผมก็สบายขึ้นเยอะครับ ผ่านไปไม่นานผมก็กลับขึ้นมาพร้อมถังน้ำและก็เหล็กอีกนิดหน่อยและเมื่อมีของครบก็ถึงเวลาทำประตู Nether ครับ พี่ครับ ทำไมนายมองด้วยความผิดหวังอย่างนั้นล่ะเพื่อน โอ้ my god ถามจริง นี่คือมันพลาดได้ขนาดนี้เลยเหรอ ผมว่ามันก็ดูดีนะ ผมว่าเรามองแต่ข้างหน้าด้วยครับ ข้างหลังก็ คือผมว่า ทุกความสำเร็จมันก็ต้องมีความผิดพลาดอะ ก็เข้าใจนะ โอเค โอเค let's go สวัสดีครับ สวัสดีครับ แบบ ขอสักครั้งเนี่ยไหมเกิดมาเจอตรงหน้าเลยอ่ะ มีไหม ผมลืมใส่ชุดทองชิบหาย ผมกลับก่อน ไม่ต้องกลับหรอก แล้วก็ขุดทองแถวนี้ก็ได้ กลัวอะไร พอได้ชุดแล้ว ผมก็เริ่มออกตามหา Fortress ครับ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยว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 ทำอะไรขุดทองเหรอไม่ชอบขุดทองเหรอไม่ใช่ขุดทองเหรอ จูกูสู้กลับนะ กูสู้กลับนะ เออ อ้าว เอา เอาเราดีกันแล้วเหรอ อ้าว เอา ได้เหรอ โอเค นี่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไปกันต่อนะครับ เมื่อไหร่จะเจอวะ เอ้า เดินไปทุกอันแล้วนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไอ้โอ้โอ้ วันนี้อากาศดีนะครับวันนี้ ใช้ได้เลยถึงจะ ร้อนไปหน่อยก็ตาม พอผมมาถึง Fortress ก็ได้ลองสร้างฟาร์ม Blaze แบบอะไรวะดู แต่จริงๆนะ ตีปกติเร็วกว่าเยอะ ผมใช้เวลาฟาร์มที่นี่ไปสักพักหนึ่งก็เก็บ Blaze Rod ได้ค่อนข้างเยอะครับ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเลือดของเรากันครับ แต่ณตอนนี้เราเหลือหลอดอาหารแค่ 3 หลอดเท่านั้น หรือถ้าพูดอีกอย่างคือเวลาเราเหลือไม่มากครับตอนนี้ ผมกลับมาที่จุดเริ่ม สุ่มเกลือกับ Piglin เอาไป Obsidian เอ้ย เอามาทำไม Obsidian Ender Pearl Ender Pearl โอ้แม่งให้ Obsidian กูจริงด้วยเว้ย จัดการ Ghast แล้วก็กลับไปที่โลกครับ ผมบอกว่าเราจะเพิ่มเลือดกันใช่ไหมครับ ใช่ครับ งั้นผมขอเสนอ น้ำตา Ghast ครับ Ghast Tear จริงๆน้ำตามันกินไม่ได้นะ อย่าไปหาทำ แต่เราไม่สนครับ เกมมันทำมาแบบนี้ ใส่น้ำ ใส่ไฟ ใส่ Nether Wart ใส่วัตถุดิบหลัก แล้วก็รอน้ำเดือดครับ ได้แล้วครับ น้ำยารีเลือด โอเค regeneration งำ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 เรียบร้อยครับ เลือดเพิ่มเป็นไง เราห้ามกินอาหารใช่ไหมครับ วิธีนี้เลยเป็นวิธีเดียวที่สามารถเพิ่มเลือดได้ เพราะมันไม่ใช่อาหาร มันคือยา feel แบบยาหลังอาหารอะมันคนละอย่างกัน พอผมเลือดเต็มแล้ว ก็ได้เวลาฟาร์ม Ender Pearl กันครับ แต่โชคร้ายครับ กว่าเราจะได้ Ender Pearl ครบเนี่ย เราก็เหลือหลอดอาหารแค่1หลอดครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ เราได้ Ender Pearl ครบแล้ว รออะไรล่ะครับ รีบไปหามังกรดีกว่า โชคดีครับที่ผมใช้เวลาไม่นานในการหามังกร ยังพอไหวครับกับหลอดอาหารหลอดสุดท้าย ได้เวลาจบเกมครับ อย่านะ อย่านะ อุ๊ย เอ้ยโอ้โหโคตรโกง โอเค ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง โอ้ เกือบ โอ้ my god อุ๊ย โอเค ลงละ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  โอ้พัง หัวใจหมดหัวใจหมดโอ้ หัวใจ What จบอยู่แล้ว จบถือว่าจบถือว่าจบแล้วกันถือว่าตีตายโอเค
โอเค
โอเคขอบคุณที่รับชมครับไม่ไหวแล้วโอ้โคตรเหนื่อย โชคดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายไม่ไหวแล้วโอ้ย